สวัสดีครับผมนะฮะก็เมื่อกี้ก็ได้ไลฟ์เสร็จไปแล้วนะครับนะก็ไลฟ์ไป40 นาทีนะฮะทั้ง 2 ช่องนะครับ ในช่องแดงกับช่องฟ้านะครับทั้ง Life style by yut แล้วก็แอปเงินกู้เถื่อนเตือนภัยมิจฉาชีพนะครับเมื่อกี้ก็เจอท่านใหม่อยู่ประมาณ 4 ท่าน เริ่มบิดวันนี้วันแรกนะฮะแล้วก็เตรียมที่จะถึงกำหนดนะครับวันที่ 11 แล้วก็มีคนบิดเนี่ย6 วันแล้ว 5 วันแล้ว 3 วันแล้ว โอเคนะครับที่ได้มาเจอคลิปกันเนาะนะขอบคุณทุกคนนะที่มีการแชร์ให้ผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่บางท่านเนี่ยโอ้โหเจอมาจากการแชร์ในช่องแดง บางท่านก็จากช่องดำนะช่องตอนะครับบางท่านก็ผ่านได้เพราะเจอเพจนี้เลยโอเคนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับผมขอบคุณจริงๆมีคนเข้ามาเนี่ยมาคอมเมนต์เลยนะครับว่าเป็นกำลังใจให้นะครับเขาผ่านมาแล้วเป็นปีเป็น 6 เดือน 4 เดือน 3 เดือน นี่แหละครับนะเป็นสิ่งที่ มีน้ำใจซึ่งกันและกันนะครับเพราะว่า เข้าใจความรู้สึกดีนะครับว่าใครที่เจอมาแบบเนี้ย เขาจะรู้เลยนะครับว่าความรู้สึกมันเป็นยังไงนะครับขอให้ทุกคนเนี่ยผ่านได้เหมือนตัวพวกเขาเนี่ยที่เขาเคยผ่านมานะครับซึ่งความกลัวไม่ได้ช่วยอะไรให้เราดีขึ้นนะครับนะขอให้บิดนะครับอย่างเมื่อกี้นะครับน้องมิ้นนะฮะน้องมิ้นก็ทักมาที่แชทนะครับ ทักมาสอบถามนะครับว่าเนี่ยมิจฉาชีพเนี่ย ทักมาทางไลน์มายื่นข้อเสนอให้เนี่ยให้เงินหนูเนี่ย 6,500 บาท แต่ต้องจ่ายรายวัน4 วันวันละ 2,500 บาทเป็นจำนวน 4 วันนั่นคือ 10,000 บาทที่ต้องจ่ายเพราะฉะนั้นแล้วก็คือสรุป4 วันนะครับโดนดอกเบี้ย 3,500 บาท ถามว่าพี่ยุทธหนูจะเอาดีไหม ผมก็บอกว่าเอาสิครับ เพราะก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีมิจฉาชีพเนี่ยทักมาทางไลน์เนี่ยคือจะบอกว่าทักมาทางไลน์เนี่ยมิจฉาชีพก็คือพวกแอปเถื่อนนั่นแหละนะมันจะทราบได้ไงมันมีข้อมูลเราได้ไงนะแล้วรู้ได้ไงว่าเราต้องการใช้เงินนะที่จะต้องไปโปะแอปนู้นโปะแอปนี้เอาเงินจากทางไลน์นี่แหละไปโปะ มันทราบได้ยังไงนั่นคือพวกเดียวกันนะครับผมก็เลยบอกว่าน้องมิ้นเอาซะ เก็บให้หมด อย่าลืมนะว่าก่อนหน้านั้นน้องมิ้นโดนมาเท่าไหร่แล้วลองมองกลับไปดินะโดนมาเท่าไหร่แล้วน้องมิ้นบิดแอปเถื่อนพวกนั้นแล้วในไลน์ ก็ต้องเอาเหมือนกันเพราะมันพวกเดียวกันเอามาให้เราเสียน้อยที่สุด ผมไม่สนนะว่าใครจะมองผม เป็นแบบไหนนะใครจะมองผมว่าเฮ้ยเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าอ่ะแล้วไปชวนเขาเอาแล้วทำไมไปเอาของเขามาแล้วไม่จ่ายคุณต้องลองมาเจอเองก่อนนะครับคุณถึงจะเข้าใจว่าทำไมผมถึงต้องให้ทุกคนเนี่ย รวบให้หมดก่อนแล้วค่อยบิดทีเดียว อะเอามาให้เยอะเท่าไหร่ ยิ่งดี นะเหมือนเราเสียน้อยลงนะครับเพราะว่า ทุกคนรู้นะรู้ความรู้สึกดีนะว่าไอตอนที่เราจ่ายอยู่เนี่ยอยู่ในวังวนนั้นอยู่อะเราโดนไปกี่บาทแล้วกดดันแค่ไหนกับชีวิต มีผลกระทบมากแค่ไหนกับสังคมและครอบครัวเรา อย่าลืมดิความเจ็บปวดตรงนั้นคุณอย่าลืมนะครับผมเข้าใจดีไม่งั้นผมไม่ชวนให้ทุกคนเนี่ย บิดทั่วประเทศหรอกนะก็โอเคน้องมิ้นเขาก็ซัดมาแล้ว 6,500 บาทส่งสลิปให้ผมดูด้วยว่ามิจฉาชีพโอนมาแล้วนะพี่นะอันนี้ผมก็ไม่สามารถเอาลงให้ดูได้นะครับเนาะมันเป็นประวัติส่วนตัวนะสำคัญ เนี่ยแหละโอเคนะก็ขอให้น้องมิ้นบล็อก บิดให้เรียบนะครับ